สวัสดีครับเชิญครับ หยาดทิพย์คุณทำยังไงคุณถึงสวยขนาดนี้คุณดูแลตัวเองยังไงเคล็ดลับคืออะไรตอนนี้สาวๆ100
โอ้โห
คนบอกว่าอยากรู้
เคล็ดลับเหรอคะ หยาดว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต้องทำตัวเองให้มีความสุข
ครับ
อารมณ์ดีเนี่ยสำคัญมาก
อืม
แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม
คือหยาดเนี่ยไม่ค่อยได้นอนเยอะค่ะ
อืม
ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย
ครับ
ก็เลยอยากใช้วิธีแบบ พอไม่ได้ทำอะไรพวกเนี้ยหยาดก็เลยเรื่องทานอาหารหยาดอะสำคัญมาก
ครับ
คืออะไรที่มีประโยชน์เนี่ยอยากจะทานหมดเลยค่ะ
อืม
อะไรที่มันไม่อร่อยอะแต่มีประโยชน์ก็จะทาน
ครับ ครับ
แล้วก็จะใช้วิธีเน้นไปแบบบำรุง
อ่า
อะไรที่บำรุงตัวเองได้อะก็เติมลงไปเติมลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
คือกินของดีบำรุงตัวเองเข้าไปอะไรที่ดีอะไรที่บำรุงก็ใช้ไป
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราดูแลจากภายในอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องดูแลจากภายนอกด้วย
ครับ
แล้วก็มีคุณแพทอะค่ะคุณแพทเนี่ยเขาแนะนำมา
คุณแพทย์ณปภา
ใช่มีเซรั่มตัวหนึ่งแนะนำมาเสร็จแล้วก็ยายก็ลองใช้อย่างเงี้ยค่ะยายก็เออมันดีอ่ะยายรู้สึกว่า
ครับ ครับ ครับ
คือ รู้สึกว่ามัน work มากค่ะ
อ๋อใช้รู้สึกดีคุณแพทย์ณปภาแนะนำมา
ใช่รู้สึก work เหมือน หยาดอะเป็นคนแพ้ง่ายมาก
ฮะ
เหมือนที่นาเน็กเคยทักชอบมีผื่นขึ้นอะไรขึ้น
ฮะ
เป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันเนี้ยใช้แล้วก็ไม่แพ้
ฮะ ผมก็แพ้ผมส่วนมากผมจะแพ้ภัยตัวเองอะไรประมาณนี้ฮะ
อ๋อ
ก็คือคุณแล้วคุณแพทย์เขาแนะนำอะไรคุณมาฮะ
ก็แนะนำค่ะเป็นเซรั่มนี่เดี๋ยวจะบอก โชว์ก่อน
โอ้ว้าว
นี่วันนี้นะคะอยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ สวยค่ะสวยไปพร้อมพร้อมๆกัน
ฮะ
ก็เลยเอาเซรั่มตัวนี้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะของ dr.jill มาแจกให้ทั้ง100
ครับ
คนเลย
โอ้ว้าว
<laughs>
โอ้โหตายแล้ว
ดีไหมดีไหมดีนะ
เป็นการ กระจายความสวยไปสู่สาวๆเลยโอ้โหขอบคุณมากๆ